สวัสดีค่ะส่องเกษตรคืนถิ่นจ้าวันนี้มาพบพ่อพี่น้องเนาะจ้ะ อัปเดตภายในสวนจ้า ช่วงนี้เราก็จะ แต่งกิ่งแล้วก็ มัดต้นโน้มกิ่งเนาะจ้ะ ตัดแต่งให้เพิ่นโปร่งแสงจ้ะ หนาเกินเนาะจ้ะเราก็ต้องตัดออกเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยไปละรอบหนึ่งเนาะจ้ะ สิ้นเดือนนี้ก็จะใส่อีกจ้ะรอบที่สอง ใส่ต้นละหนึ่งกำมือจ้ะ โซนทางนี้เรา ตัดก่อนเนาะจ้ะ ต้นก็จะสูงใหญ่กว่าโซนทางพุ่นเนาะจ้ะ ยังบ่ทันติดหน่วยเด้อจ้ะ มีแต่ดอกค่ะบ่ติดหน่วย เราก็จะแต่งกิ่งเพิ่นให้โล่งเนาะจ้ะด้านล่าง ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเรียบร้อยจ้า ฝุ่นขี้งัวเนาะจ้ะเราก็ใส่ต้นละหนึ่งคูถังหน่อยเนาะจ้ะ คูสีหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเมืองโซนที่ตัดที่หลังเนาะจ้ะ โซนที่ตัดที่หลังเราก็ เลือกกิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะแต่ว่า ยังมัด ต้นเพิ่นบ่ทันแล้วจ้ะ นี่เนาะจ้ะที่ตัดที่หลังเนาะจ้ะ ตัดสิ้นเดือนกุมภาเด้อค่ะ เราก็จะเลือก กิ่งเลือกต้นเพิ่นเรียบร้อยเนาะค่ะ เอาไว้ต้นละ ตอละหนึ่งต้นเนาะจ้ะ หนึ่งต้นสองต้นค่ะ พอเราตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วเราก็ จะมัด เนาะค่ะมัด มัดหลักเพิ่นไว้ค่ะ หลักไม้ไผ่เนาะจ้ะโน้มให้เพิ่น เป็นรูปตัววีค่ะ ที่จริงเราก็ได้หญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นปลงมาอีกแล้วค่ะ หญ้าเพิ่นก็ปลงไวๆ ส่วนที่เราตัดทีหลังนี่เรา ให้ฝุ่น ให้ปุ๋ยละคือกันเด้อจ้ะ แต่ว่าปุ๋ยนี่จะ บ่ได้ให้หลายค่ะ กำมือหนึ่งให้ได้สองต้นนะจ้ะ กำมือหนึ่งเราให้สองต้นจ้ะ ส่วนต้นใหญ่เราให้ ต้นละกำมืออยู่ค่ะ แต่สิ้นเดือนนี้จะให้อีกแล้วค่ะ น้ำนี่เราก็จะเปิดให้แบบ บุฟเฟ่ต์เลยค่ะ ให้เขาไหลลงคลองเนาะค่ะ ก็จะมีร่องเนาะจ้ะ ร่องตรงกลางระหว่างแถวนะจ๊ะ ก็ให้เขาไหลลงมาเลยจ้ะ ช่วงนี้แมลงก็สิมีแต่แมลงพวกปากกัดเนาะจ้ะ แมงสางค่ะ แมงสางเขาจะมากัดกินใบเนาะค่ะ เราก็ค่อยเก็บออกค่ะ เก็บออกเนาะค่ะ ก็สิแต่งกิ่งออกหลายอยู่เด้อจ้ะ ให้เขาโล่งโปร่งจ้ะ เขาจะได้บ่ได้บังแสงกันเนาะค่ะ แต่งแล้วก็เด็ดใบเขาออกนำค่ะ ใบใหญ่ๆนำต้นนะคะ ตามต้นเขานะ เขาก็ต้องเด็ดออกนำค่ะ เพราะว่าเขาจะแย่งอาหารเนาะค่ะ ส่วนยาแมลงเนาะค่ะ สวนเราก็ยังบ่ได้ใส่เนาะค่ะ จะใส่เป็นชีวพันธุ์เนาะค่ะ เป็นอินทรีย์ค่ะ เพราะว่าเราปล่อยงัวเลี้ยงนำเนาะค่ะ จะยังบ่ใส่ยาเคมีค่ะ ส่วนแมลงนี่เราก็จับออกเอาเนาะค่ะ จับออกแล้วก็เอามาฆ่าเขาค่ะ จะมีแต่แมงสร้างเนาะค่ะ ช่วงนี้จะแมงสร้างจะหลายค่ะ แมงสางเขาก็มากัดกินใบเนาะค่ะ เราก็ต้องคอยเก็บออกค่ะ เสาแรงเนาะค่ะ เก็บออก ช่วงนี้ก็จะฉีดชีวพันธุ์เนาะค่ะ บิวเบอเรีย กับบีทีจ้ะ บีทีจะซอยเรื่องหนอนเนาะจ้ะ ส่วนบิวเวอเรีย เมทาไลเซียมก็ ซอยเลี้ยงแมลงค่ะ แต่แมลงปากกัดเขาก็จะ บ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะ บิวเวอเรียเขาบ่เก่งเรื่องแมลงปากกัดเขาก็ซอยเก็บออกค่ะ แต่เขาจะเก่งของอัน ไรแดงเด้อจ้ะ ไรแดงนี่เขาซอยได้หลายอยู่ค่ะ เพราะว่าอยู่สวนก็มีไรแดงเนาะจ้ะ ใส่บิวเวอเรียนี่ซอยได้หลายอยู่ค่ะไรแดง ช่วงปีที่แล้วเรา ใส่เนาะจ้ะใส่เคมีก็เอาบ่อยู่ค่ะ เทิงสลับ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็เอาบ่อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเราต้อง ฉีดแบบ ให้โดนโตเขาค่ะ ฉีดถี่นำเนาะค่ะ ต้องฉีดห้ามื้อฉีด อาทิตย์หนึ่งฉีด โอเค สลับกลุ่มยาก็เอาบ่อยู่ค่ะ เพราะว่าเขาดื้อยาเก่งเนาะค่ะ ฉีดรอบหนึ่งนี่เขาก็สิดื้อยาเลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เอาบ่อยู่คือเก่า เราก็เลย ลองใส่ชีวพันธุ์เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าจะบ่ได้อันตรายนำค่ะ ใส่ยาหลายเกินไปเราก็ สุขภาพเราก็บ่ดีเนาะค่ะ จะเมื่อยเร็วค่ะ บ่แม่นว่าบ่ใช้เลยเนาะค่ะ ยานี่เราก็ใช้อยู่แต่ว่าพยายามใช้ให้มันน้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหนีบกิ่งออกเนาะค่ะ ให้เขาบางแล้วก็เอาไม้ไผ่มาสักค้ำเนาะค่ะโน้มกิ่งให้เขาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ค่ะ หลังจากที่เราค้ำต้นบักทันเนาะจ้ะโน้มกิ่งเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ